เกมนี้ผมก็เล่นครับ จัดไป มาปะล่ะคุณการมาปะผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมจะเล่นตลอดชีวิตเลย <laughs> โอเคโอเคขอเวลาสักครู่นะเพื่อนๆนะ แลกกันไป ไม่เป็นไร มันเพิ่งจะต้นไลฟ์ มันเพิ่งจะแรกๆเท่านั้นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนเมาเวียนหัวนะครับ สามารถบอกได้นะ เดี๋ยวผมจะเอา top one ให้ดู มาแล้วคิดว่าไปรับใช้ชาติไหมไม่มีทาง ไม่มีทางครับผมอายุผมเลยมานานแล้วนะ อุ๊ยอุ๊ยโดนอะไรวะ โอ้เป็นล้านเลย คือมาเล่นกับผมได้นะผม คือผมเล่นด้วยตลอดได้อะ เจ๊จะเก่งขนาดนั้นเลยอ่ะ โอ้โหมันอยู่ตรงไหนวะ มองไม่เห็น สวัสดีครับคุณไอซ์ โคตรจะเบลอจัดเลยรอบนี้ โว้โว้โว้อันนี้ตายแน่อันนี้ตายแน่โอ้ตุบตับตุบตับ ได้ตัวนึงได้ตัวนึง เข้าซี่โครงเลย เสียงดังกวบ <laughs> เสียงดังกวบเลยนะเฮ้ยผมว่าตัวละครเนี้ยมันใหญ่ไปหน่อยสำหรับผมนะผมว่าเอาน้อง น้องตัวนี้ดีกว่าน้องวิ่งเร็ว นี่มันจะเกิน P90 ผมได้ยังไงผมปั๊มมานะเนี่ย โอ้โห แม่งอัดหน้าเลย หน้านี่ยู่เลยมีใครเล่นด้วยกันไหมครับ เกมถัดไปที่จะเล่นนะครับเป็นเกมIdentity V นะครับมีใครสนใจจะเล่น สามารถเล่นด้วยกันได้นะหมายก็เดี๋ยว โคตรไม่พร้อมสุด ก็เดินมาอย่างนี้ไปเหลือเลยแล้ว เฮ้ยผมมันฟงหวินอยู่แล้วโอ้เรียบร้อยฟงหวิน เฮ้ยมันมีปืนแหละ มันมีปืนตั้งแบบนี้ด้วย ผมยังไม่เคยเจอเพิ่งเจอครับเพื่อนๆคนไหนที่เมาขอโทษด้วยนะครับมันเป็นไจโรสโคปนะ มันก็ต้องแบบ นะ เกมนี้ผมก็ชอบโคตรชอบเลย คือแบบดีต่อใจสุดอะผมบอกอุ๊ย เฮ้ยโดนจากข้างหลังไม่ได้ เฮ้ยโอเวนกรรมใช้โคตรขยะเลยกู โอ้ เสยเสย ใครยิงกูวะ โอ้ไม่ไหวนะ3ตัว เกมนี้ไม่เกิน2จิกใช่ครับเกมไฟล์เล็กมากแล้วมันมากผมบอกเลย ถ้าใครเข้ามาสัมผัสแล้วจะรู้เลยว่าแม่งมันจริง